สวัสดีครับผมวันนี้เราเจอกันที่แล้วก็ GG นะครับโอเคผมก็จะมาเล่น Terraria นะฮะโอเคสกันเลย อันนี้ก็เป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนฮะโอเค นี่ฮะตัวเล่นกับเพื่อนเราก็จะมาสร้างตัวใหม่ ผมวันนี้มันก็สามารถเลือกสองตัวละครได้นะฮะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเลือกเท่าไหร่ชอบ random ที่ random โอเค ไม่เอาไม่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  ไม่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  ไม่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  เลยช่างมันไม่ โอเค เปลี่ยนทรงผมสักหน่อย นี่อย่างเงี้ย เป็นสีเหลือง โอเค โอเคตั้งชื่อตัวละครนะ ผมก็จะตั้งชื่อว่าคุณ การ 1532ให้เร็วๆ มันจะซ้ำมันต้องเป็นแค่ กัน1532โอเคแค่นี้แหละ นี่ก็เลือกแล้วก็สร้างโว เอาสัก เล็กพอ โวหนึ่งไม่จะตั้งชื่อโวว่า มา ตั้งชื่อว่า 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 ตั้งชื่อว่าไม่เอา ตั้งชื่อว่า12นี่ โอเค รอสักแป๊บนึงโอ้โอ้โอ้กระตุก โอเค รอแป๊บนึงนะ jungle นะโหลด jungle โหลดอะไร ให้เรียบร้อย โอ้โห คอมผมก็ไม่ได้เร็วอะไรมากคอมผมกากเลยด้วยซ้ำอะ โอเคฮะเข้าไปเลย โอ้โหกระตุกกระตุกโอเค ไม่โอเคละค้างเลย โอเคฮะกลับมาแล้ว โอ้กลับมาเป็นอีกแล้ว เอาละครับโอเคฮะ โอเคโหลดเนี้ยสุดท้ายก็จะทำการเข้าโวเรียบร้อยเลยนะ โอเคฮะ โอเค เข้ามาแล้วเขาก็จะให้แค่ดาบจิ้ม แล้วก็ที่ขุด แล้วก็ขวาน อย่างนี้นะฮะโอเคฮะเราก็ทำการตัดไม้ จะเห็นได้ว่า อันนี้ไม่ใช่ของไม้นะอันนี้เป็นของ ไม้พวกขวานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฮะนี่เป็นของทองแดงนะฮะ อันนี้ก็จะมีแร่เยอะมีแมปเยอะมาก นู่นนะอันนั้นคือ iron นะนี่อันนี้ คือ iron โอเคตัดมาไป ระบบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ Minecraft นะ ก็จะเป็นระบบ 2D เนาะ 2D ครับ โอเค โอเค โอ้โอ้ โอ้ติดกับการที่มีปีกฮะ โอเคฮะจำไว้ spawn ตรงนี้ แนะนำว่าให้สร้างบ้านไม่ต้องไกลจาก spawn เฮด ไม่ต้องไกลจาก spawn มากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหาทางกลับไม่เจอโอ้ขึ้นไม่ได้ นี่ ข้างบนนี้น่าจะเรียบมั้ง ไม่เรียบเลย มันก็ โอเคฮะตรงนี้แหละ ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ พอเรามีเตียงเราก็จะสบายแล้ว โอเคเราก็จะทำการ ตัดต้นไม้นะ ตัดต้นไม้ ผมขอตัดไปตอนที่เรา เอาสักแถบนี้เอาแบบเรียบให้หมดเลยนะโอเคฮะเรากลับมาเจอกันอีกทีฮะ โอเคฮะแล้วเราก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค ที่เห็นว่าเลือดผมเหลือ26นะฮะเพราะว่าเราโดนสแลมโจมตี โดนสแลมโจมตีฮะระหว่างตัดต้นไม้นี่ก็สแลมเยอะมาก โอเคฮะ เขาก็ อีกเล็กน้อยนะนั่นนะครับสแลมเกมมาครับหาสแลมยากมากนะฮะแต่เกมนี้แม่งมาเป็น ระยะแล้วออกย่อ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  เกมนี้ก็จะมีระบบเงินนะฮะนี่คือเงินนะฮะ เงินนะฮะ อันนี้ copper ก็คือจะเป็น เงินที่แบบมีค่าน้อยสุดนะฮะลองมาก็ silver นะฮะโอเคไม่รู้อ่านใช่เปล่าผมอ่านว่า silver นะฮะ ตรงก็จะเป็นเขตต้นไม้สูงฮะตรงนี้ฮะ โอเคเราก็ตัดไม้ อีกหน่อยหนึ่งนะอีก2ต้นนะต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่ง โอเค อึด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 โอเค เราก็สร้างบ้านกันเลย สแลม สแลมสแลมในเกมนี้ก็จะมีหลายสีนะมีสแลมชมพูด้วยนะฮะ แล้วก็มีสแลมบอสนะแต่ว่ามันจะหายากมาก โอเคฮะ แล้วผมลืมแนะนำอีกตัวหนึ่ง NPC ผมลืมแนะนำ NPC โอ้ยสัตว์แหลมมันเยอะอะไรอย่างนี้วะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ยอมใช้ดาบล่ะ ดาบอันเนี้ยเนี่ยดาบอันนี้มันจะจิ้มอย่างนี้ครับผมไม่ค่อยชอบฮะผมชอบนี่สวิงฮะเดี๋ยวเราจะทำการครับดาบสวิงกันเลย ไม่ช็อตไม่ช็อต โอเคเท่านี้พอ เราก็ทำการสร้างบ้านกันก่อนเลย โอเค โอเคนะ โอเคฮะก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์มันใกล้จะตกดินแล้ว เราก็รีบคราฟโต๊ะครับคราฟโต๊ะครับนี่ให้กด ESC นะฮะแต่ว่าผมตั้งเป็นกด Q นะฮะโอเคก็สร้างโต๊ะครับโอ้โอ้โอ้ขยับไม่ได้ โอเค ขยับไม่ได้วะ แปลก นะ โอเคเราก็ทำการสร้างประตูเลยฮะ เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ สงสัยเกิดอาการบั๊กมั้งฮะ เอา โอเค ให้เราก็ ทำ ท็อตก่อนครับท็อต ให้มันกดคิวมันค้างวะ ปกติมันไม่ใช่เนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกัน โอเคครับท็อตไม้หมด เราก็ครับผนังฮะ โอเค เฮ้ย เราก็ทำให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยว NPC มันจะไม่อยู่ที่บ้านนะ เราต้องให้ NPC มาอยู่ที่บ้านนะนั่นคือเควสแรก เสร็จสิเว้ย โอเคเหลือชั้นข้างบน ทำยากทำเย็น เนี่ย โอเคฮะแล้วบ้านเรามันก็จะมืดก็ปักท็อต ครับ ขออนุญาตตัดสักครู่หนึ่งฮะ โอเคฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตะกี้เราก็ ไปทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยฮะ อ๋อไหน โอเคเราก็ เอาอย่างงี้ เฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ เฮ้ย ให้ทำเป็นคบเพลิงอะ เนี่ย นี่ฮะอันนี้สามารถกระโดดตีได้นะ นี่โอเค นี่ก็ครับค้อนอันนี้นะฮะ เก็บของก่อน ของเยอะเกิน โอเค ครับค้อนอันนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปตีข้างบนตรงนู้นนะฮะ เราก็ทำการคราฟโต๊ะ เกมแม่งเป็นไรวะ แล้วก็ โอเคฮะทีนี้ก็ เรียก NPC ฮะอ่ะแม่งมาอยู่ละ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ ไปครับ ดาบไม้สวิงก่อนนะ โอเค ใช้แทนไปเลยนะ ไม่บวกอะไรเลยโอเค เดี๋ยวเรา ไปนี่ก่อนละกัน โอเค มาลองดาบกันเลย แม่งเสือกโดดไปหนึ่งอีกโย่ โอเคฮะสองครั้งตายนะฮะ เราไปรับ NPC ก่อน เฮ้ย NPC นายอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แดก NPC เฮ้ย หินอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจำไว้ จะมาขุด โย NPC เดี๋ยวปักท็อตก่อน เราจะให้ NPC เข้าบ้านก่อนซอมบี้จะมานะ เกมนี้ก็มีซอมบี้นะ จะบอกให้ นั่นไง เสียงเพลงมาแล้วฮะ อะไรของมึงเนี่ย ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ ยุ่งเหรอยุ่งยุ่งเหรอ โอเคฮะ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมาสิเว้ย โอเคฮะ ก็เดินตามมันไป นั่นไงกูผิดไปละ ซอมบี้มาแล้วไป NPC ซอมบี้นายอยู่กับเราก่อนซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ แฮมนี่มันนี่ เฮ้ยบันนี่ไม่ใช่มันนี่ โอ้ไม่ยอมไปเอง กลัวอะไรวะ NPC แม่งลูกหนู ไปครับไปเร็วๆไป ไปครับ ไปสิโว้ย ไป ไปสิวะ เร็วหน่อย โอเคดาวโด โอเคฮะเราก็ มาดิ NPC นี่มีความสามารถอะไรฮะก็กดคลิกนี่กับเราไปที่ crafting นะแล้วก็ใส่ของอะไรไปก็ได้ เงี้ยมันก็จะบอกนะว่าสามารถ craft อะไรได้มั่งอะไรเงี้ยโอเค เราจะมาก NPC ไป เข้าบ้าน นั่นแหละ โอเคฮะเราก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้นะฮะโอเคฮะบ๊ายบายครับ